รวยหรือบ้า หมดตัวเพราะโดนโกง ขุมทรัพย์ ‘แน็ค ชาลี สิบล้านกองตรงหน้าเดินหนี รับงานเพราะอาหารหมาหมด แน็ค ชาลี ไตรรัตน์ ออกมาเปิดใจเคลียร์โพสต์เดือดถูกโกงเงินสองผัวเมีย ไม่ใช่แมนใบเตย ยันเป็นเรื่องรถ รับเคยเกือบหมดตัวเพราะถูกคนยืมเงิน เผยเรื่องความรักเคยคุยกับสาวในวงการแต่ไม่ให้สถานะกัน ช่วงนี้ความฮอตของนักแสดงสายติสท์ ‘แน็ค ชาลี ไตรรัตน์ กลับมาร้อนระอุอีกครั้ง เมื่อลุกขึ้นมาปรับลุคหล่อเหลาสาวๆกรี๊ดสนั่น แต่งานนี้มิวายมีเรื่องให้เดือด หลังเจ้าตัวโพสต์ถึงคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งที่โกง ทำเอาแมนใบเตยถูกโยงไปเต็มๆ งานนี้แน็กได้ออกมาเคลียร์เรื่องดังกล่าว ผ่านทางคุยแซ่บโชว์ พร้อมอัปเดตเรื่องหัวใจที่ไม่ค่อยได้บอกใคร และเปิดเผยมากเท่าไหร่นัก โดยเผยว่ามีเพจหนึ่งเอาชื่อเราไปขึ้นที่อาจจะทำให้คนสับสน แต่จริงๆเรื่องผมไม่เกี่ยวกับพี่สองคนเขาเลย จริงๆผมโดนโกง โดนหลอกมาตั้งแต่เด็กแล้ว เรียกว่าทางชีวิตนี่แหละ แต่ผมจะเฉยๆกับเรื่องพวกนี้มาก แต่วันนั้นผมรู้สึกว่าบางคนที่โกง หรือหลอกเราให้มันเสียเวลาเรา ก็รู้สึกหงุดหงิดบ้างบางที ชอบนัดวันแล้วบางทีไม่ตรง หลายอย่าง ทำให้เราเสียเวลา เสียโอกาสหลายอย่าง คนยืมเงินเยอะมาก เคยโดนหนักๆแทบหมดตัว เป็นแค่เงินตอนนั้นที่หมด ผมเป็นคนไม่ชอบเก็บเงิน บางช่วงอายุก็ชอบเก็บเงิน บางช่วงอายุก็ชอบเก็บสิ่งของแบบนี้ แต่ส่วนใหญ่ผมชอบเก็บเป็นสิ่งของมากกว่า บางทีชีวิตเราเหลือเงินอยู่ก้อนเท่านี้ การที่คนยืมเงินเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีโอกาสที่จะไม่ได้คืน ที่ยอมเผยความหล่อให้เห็นเพราะว่าอาหารหมาอาหารแมวหมด มันมีทั้งจริงและปนพูดเล่นแหละครับ ถ้าช่วงไหนที่เงินหมด ทำมันทุกงาน อันนี้พูดจริงๆ แต่ก่อนเงินเยอะแค่ไหน ตัดผมผมไม่ได้นะ แต่ก่อนคุณเอาเงินมากองแค่ไหน ผมผ่านมาทุกช่วงชีวิต ช่วงที่เงินไม่ได้สำคัญในชีวิต แล้วต่อให้คุณเอาเงินมากองเป็นสิบล้านผมไม่ตัดผมนะ มีโฆษณาให้เงินเยอะเท่าไหร่ ให้ตัดผม ผมไม่ตัดนะ มันเป็นเพราะว่าบางช่วงเราไม่ได้ต้องการอะไร แล้วเวลาทำงาน การมีอะไรผูกมัดทีหนึ่งระยะมันยาว เรากำลังมีความสุขกับการไปเที่ยวที่ไหนที่เราอยากไป ผมติดชอบดำน้ำมากตั้งแต่เด็ก เล่นน้ำทุกที่ไม่ว่าคลองที่ไหนผมลงหมด เป็นเด็กที่เห็นน้ำไม่ได้เลย จนอายุ ยี่สิบ กว่าเริ่มเบื่อ แต่ตอนนี้พอได้เริ่มกลับมาทำงานก็รู้สึกสนุก ต้องบอกเลยค่ะว่าการกลับมาครั้งนี้ของหนุ่มแน็กนั้นทำเอาสาวๆกรี๊ดกันเป็นแถวจริงๆ